สนุกด้วยความคิด พิชิตวิทยาศาสตร์
สวัสดีค่ะ
พวกเรา สามสหาย
แม่มดตัวน้อย
จากโรงเรียน
กบินวิทยา
แม่มดแห่งอาณาจักรภูกล้า ข้าน้ำเหนือ พี่ใหญ่สุดในทีม ผู้รอบคอบในความคิด แถมชอบพิชิตวิทยาศาสตร์
แม่มดชั่วร้ายแห่งตะวันตกค่ะปอปื้มผู้ชอบความท้าทาย และกล้าในการค้นหาความลับ
และหนูแม่มดผู้พิทักษ์ความลับออมสินน้องเล็กสุดในทีมผู้เต็มไปด้วยความน่ารักและความสดใส
ท่านผู้ชมโปรดทราบ
โปรดทราบ
ขณะนี้ท่านได้เข้าสู่โลกของแม่มดตัวน้อยแล้ว ดินแดนแห่งเวทมนต์ที่แฝงไปด้วยความลึกลับ และความน่าสงสัย แถมเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ และคุณจะได้สัมผัสความมหัศจรรย์ณบัดนี้
แต่เอ๊ะท่านผู้ชมคะ มีใครสงสัยหรือเปล่าว่าทำไมดอกกุหลาบถึงแตกเป็นเศษแบบนั้น
แม่มดน้องอ้อมสงสัยค่ะแม่มดพี่ปื้ม
งั้นแม่มดพี่ปื้มจะพาน้องๆไปค้นหาความลับว่าทำไมดอกกุหลาบถึงแตกเป็นเศษแบบนั้น ตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลย
ตามมาเลย
ค่ะ
และเรามาดูกันดีกว่า ว่าความลับนั่นก็คือ
คือ
ไนโตรเจนเหลวนั่นเอง
หา
ไนโตรเจนเหลว
ถูกต้องแล้วค่ะ ไนโตรเจนเหลวเย็นมาก เย็นจนสามารถทำให้น้ำในดอกกุหลาบกลายเป็นน้ำแข็งทันที ดอกกุหลาบจะกลายเป็นเหมือนแก้ว ถ้าเคาะหรือบีบเบาๆ ก็จะแตกเป็นเสียงได้เลย แต่เรายังสามารถนำไปปรุงยาได้อีกนะ
หา สามารถไปปรุงยาได้ แล้วมันจะนำไปผสมอะไรกันล่ะคะทุกคน
จูจูจูนี่ก็ความลับอีกเช่นเดียวกัน งั้นเรามาดูกันดีกว่า ว่าพวกเราจะปรุงยาด้วยไนโตรเจนเหลวอย่างไร แม่มดน้ำเหนือช่วยฉันทำหน่อยนะ
ได้ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะทำเราจะให้แม่มดน้ำเหนือสวมแว่นตาและถุงมือเพื่อความปลอดภัยนะคะ
สวมเลยค่ะ สวมเลย สวมเลยนะคะ
เรามาเริ่มทำกันเลย เริ่มจากเทนม
เท ลง
เทเลยค่ะ และน้ำตาล
น้ำตาล
เทได้เลยนะคะ เทเลย เราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ คนได้เลย
คนเลยค่ะ คนเลย คนเลยค่ะ
เราจะคนไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายเลยนะคะ
คนต่อไปเลยค่ะ อย่าหยุดยั้ง
ตอนนี้น้ำตาลเริ่มละลายหรือยังคะแม่มดน้ำเหนือ
น้ำตาลกำลังละลายแล้วค่ะทุกคน
คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ คนไปเลย เมื่อน้ำตาลละลายแล้ว เราจะใส่ไนโตรเจนเหลวลงไปนะคะ เทเลยค่ะ เทเลย เทได้เลยนะคะ เทได้เลยค่ะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เลย
โอ้โห มีควันออกมาเยอะมากๆเลยนะคะ เราจะคนไปจนกว่ายาวิเศษของเราจะจับตัวเลยนะคะ
คนต่อไปเลยค่ะ คนเลย คนเลยค่ะ
ตอนนี้ยาวิเศษของเราเป็นยังไงแล้วบ้างคะ
ยาวิเศษของเราเริ่มจับตัวกันแล้วค่ะทุกคน
โห
เมื่อยาวิเศษของเราจับตัวแล้วนะคะ เราจะตักยาวิเศษของเราใส่ถ้วยได้เลยค่ะ
ใส่เลย
เอ๊ะ แต่ดูเหมือนว่ากรรมการอยากลองชิมยาวิเศษของเรานะคะ
งั้นเอาไปให้ท่านกรรมการลองชิมดีกว่า
ไปเลยค่ะแม่มดน้องออม ไปเลยค่ะ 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 ไปเลย แล้วยาวิเศษที่แม่มดพี่ปื้มปรุงมันคืออะไรกันคะ
ยาวิเศษชนิดนี้เรียกว่าไอศครีม
อ๋อ มันเรียกว่าไอศครีมนี่เอง
ไหนๆน้องออมมาแล้วน้องออมมาแล้ว
น้องออมมาแล้ว น้องออมมาแล้วทุกคน น้องออมมาลองชิมดูสิคะ ว่ามันอร่อยไหม ชิมเลย ชิมชิมชิม
เลยค่ะ
โอ้โห อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วในชีวิตประจำวันของเราสามารถเจอไนโตรเจนเหลวได้ที่ไหนบ้างเหรอคะ แล้วมีประโยชน์อะไรบ้าง
ไนโตรเจนเหลวคือไนโตรเจนที่อยู่ในสภาพของเหลวที่อุณหภูมิต่ำมากประมาณติดลบ 196 องศาเซลเซียส ประโยชน์ของการนำไนโตรเจนเหลวไปใช้ คือใช้ในอุตสาหกรรมการแช่แข็งอาหาร การหล่อเย็นเครื่องจักร การนำน้ำเชื้อของเซลล์สืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตไปแช่ และสร้างความแปลกใหม่ให้เมนูอาหาร เช่น ขนมพ่นควันที่เวลากินต้องห้ามกินตอนที่เป็นของเหลวอยู่นะคะ
ไม่งั้นอาจเกิดอาการ cool burn ซึ่งเกิดจากการเผาไหม้จากความเย็นเหมือนในภาพนี้ใช่ไหมคะแม่มดพี่ปื้ม
ใช่แล้วค่ะ เห็นไหมล่ะ ความมหัศจรรย์เต็มไปหมด เพราะนี่คือ สุดยอดวิทยาศาสตร์
ได้ข่าวว่าที่ดินแดนแคนดี้ใกล้ๆเราเขาจัดเทศกาลสนุก It's Fun Fun Is Now นะคะ
จริงเหรอ แล้วมันเกี่ยวกับอะไรล่ะ
เห็นว่า น่าจะเกี่ยวกับการค้นหาความจริงทางวิทยาศาสตร์นะคะ
โอ้โห มันน่าสนุกมากๆเลยนะคะ แต่ที่ดินแดนนั้นมันหนาวมากเลยไม่ใช่หรอคะแม่มดน้องออม
ใช่ค่ะ แล้วเราจะไปกันยังไงล่ะคะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ หนูมีตัวช่วยแล้ว
งั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าคืออะไร
ไปดูกันเลยค่ะ แม่มดพี่เหนืออยากไปแล้วสิ
งั้นเรามาดูดีกว่า
เราจะมาเตรียมของจากที่ทุกบ้านต้องมีเลยนะคะ
เริ่มจากน้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชู
น้ำตาล เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดา
โอ้โห มีฟองฟูออกมาด้วยนะคะ แต่ทำไมมันไม่เห็นร้อนเลยล่ะคะน้องออม
หลักการนี้เราต้องใช้เวลาทำนานนะสิคะ
แล้วมันทำนานเท่าไหร่ล่ะคะน้องออม
เริ่มจากต้ม1 ชั่วโมง และปล่อยไว้ให้เย็นอีก1 ชั่วโมงค่ะ
โอ้โห นานมากเลยอะแล้วเราจะได้ไปเมื่อไหร่ล่ะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงค่ะ หนูมีเอาไว้แล้ว
ไหนไหนไหน
ทุกคนเห็นสิ่งนี้ไหมคะ
มันคืออะไรล่ะคะน้องออม
มันคือน้ำแข็งร้อนค่ะ
หา น้ำแข็งร้อน
ใช่แล้วค่ะ น้ำแข็งร้อนเกิดจากโซเดียมไบคาร์บอเนตทำปฏิกิริยากับกรดแอซิติกได้เป็นโซเดียมอะซิเตตและโซเดียมอะซิเตตเมื่ออิ่มตัวในน้ำจะทำให้เกิดการตกผลึกกลายเป็นของแข็งที่มีลักษณะคล้ายกับน้ำแข็ง แต่หลักการนี้เราสามารถนำไปทำถุงเก็บความร้อนได้อีกด้วยนะคะ เห็นเหมือนน้ำแข็งแต่ก็ไม่ได้เย็นเหมือนน้ำแข็งนะคะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง งั้นเราไปที่ดินแดนแคนดี้กันเลยไหมน้องออม
ไปเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ไปกันเลย มาเลยค่ะทุกคน ตามแม่มดพี่เหนือมาเล
ตามมาเลยค่ะ
ย
โอ้โห ที่นี่แสงสีสดใส สวยงามเต็มไปหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าที่นี่มีอะไรให้บ้างเหรอคะ
เห็นนี่ไหมทุกคน
หา ปาโป่งเหรอ
ไม่ใช่ นี่เขาเรียกว่าบอลลูนเลเซอร์
บอลลูนเลเซอร์
ใช่แล้วค่ะ เรามีเลเซอร์สีเขียว ซึ่งเป็นเลเซอร์ที่มีพลังงานสูง เวลาใช้ต้องระมัดระวังไม่ให้โดนตากันนะคะ และมีลูกโป่งหลากสีมากมายเลย เราจะทำการเจาะแสงของเลเซอร์ไปยังลูกโป่ง และเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าจะเกิ ดอะไรขึ้น แต่ เรายังไม่มีใครมาร่วมสนุกด้วยนะสิ ไหน มีใครอยากมาร่วมสนุกกับพวกเราบ้างคะ มาเลยค่ะ มาเลย
มีไหมคะมีไหมคะ
ใครขึ้นมาสวยทุกคนเลยนะคะ
มีของรางวัลให้ด้วยนะคะ
มาเลยค่ะ มาเลย
โห มีผู้กล้าขึ้นมาแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ โอ้โห แม่มดผู้กล้าของเราสวยมากเลยค่ะทุกคน แม่มดผู้กล้าชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อตุ๊กค่ะ
เราจะให้แม่มดตุ๊กเลือกลูกโป่งมาหนึ่งใบ แม่มดตุ๊กเลือกลูกโป่งสีไหนดีคะ
สีไหนดีคะ
สีม่วงค่ะ ค่ะ แม่มดผู้กล้าลูกโป่งสีม่วงนะคะทุกคน งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ แต่เราจะมีเวลาให้เพียง 5 วินาทีเท่านั้นนะคะทุกคน งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ใน
สาม
3 2 1 5 4
โอ้โห
ลูกโป่งระเบิดตูมตามตูมตามเลยนะคะเนี่ย วันนี้ต้องขอบคุณแม่มดผู้กล้ามากนะคะ ที่มาร่วมสนุกกับพวกเรา
ขอบคุณค่ะ ของที่ระลึกให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไหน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 มีใครอยากลองเล่นอีกบ้างไหมคะ
หนูอยากเล่นค่ะ
ได้เลยค่ะ แม่มดน้องออม เชิญเลยค่ะลูกโป่งสีอะไรดีคะ
สีขาวค่ะ
ค่ะ แม่มดน้องออมเลือกลูกโป่งสีขาวนะคะทุกคน งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ห้า
5
สี่ สาม
2
หนึ่ง เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบนะคะ ห้า
5
สี่
3 2
หนึ่ง
อ้าว ทำไมของหนูมันไม่แตกล่ะคะ แล้วทำไมของผู้กาถึงยิงแตกอ่ะ
ก็เพราะว่าลูกโป่งสีดำอ๋อขออภัยค่ะ ลูกโป่งสีม่วง ดูดกลืนแสงสีเขียวได้ดี พลังงานเปลี่ยนเป็นความร้อน ลูกโป่งจึงร้อนจนแตกนั่นเอง ส่วนลูกโป่งสีขาวที่แม่มดน้องออมเลือก สะท้อนแสงสีเขียวออกมา ไม่มีพลังงานความร้อนเกิดขึ้น ลูกโป่งจึงไม่แตกค่ะทุกคน
แล้วประโยชน์ของเลเซอร์มีอะไรบ้างล่ะคะแม่มดน้ำเหนือ
ประโยชน์ของเลเซอร์มีมากมายเลยค่ะแม่มดพี่ปื้ม เช่น ใช้ในทางการแพทย์ รักษาโรคและผิวพรรณ ใช้ในทางอุตสาหกรรม ตัด แกะสลักวัสดุ ใช้วัดระยะและตรวจจับสิ่งต่างๆ แถมยังใช้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือได้อีกด้วยนะคะ
โอ้โห ประโยชน์เยอะจริงๆค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยทำไมไม่เวียนหัวแบบนี้
โอ๊ยโอ๊ยทำไม นี้เนี่ย โอ๊ยโอ๊ยแผ่นดินไหวแน่ๆเลย
แผ่นดินไหวเกิดจากการสั่นสะเทือนของแผ่นเปลือกโลกอย่างฉับพลันทำให้ เกิดแรงสั่นสะเทือน และสร้างความเสียหายให้มากมาย เช่น สิ่งก่อสร้าง ทรัพย์สิน และผู้คน
งั้นเรามาดูกันดีกว่า วิธีการเอาตัวรอดจากแผ่นดินไหว นั่นก็คือ 1. หมอบคลาน และยึดเกาะสิ่งที่มั่นคงเข้าไว้
2. อยู่ห่างจากของตก กระจก และหน้าต่าง
3. ห้ามใช้ลิฟต์ อุ๊ย ไม่ใช่ลิฟต์แบบนี้ค่ะแม่มดพี่ปื้ม ลิฟต์ที่พวกเราหมายถึงก็คือ ลิฟต์ที่ใช้โดยสารในอาคารนั่นเอง
อ้าว เข้าใจผิดเหรอคะเนี่ย
โถโถโถ 4. ออกจากอาคารเพื่อปลอดภัย
5. อยู่ในที่โล่งไม่อยู่ใกล้เสาไฟฟ้าหรือต้นไม้
6. ระวังอาฟเตอร์ช็อคและแรงสั่นที่อาจเกิดขึ้นอีกครั้ง
และที่สำคัญ
อย่าตื่นตกใจ
อย่าตื่นตกใจ
และตั้งสติ
แต่ดูเหมือนว่าแผ่นดินไหวจะสงบลงแล้วนะคะ งั้นเรามาส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือกันดีกว่า
ไปเลยค่ะทุกคนแม่มดพี่เหนืออยากกลับบ้านแล้วค่ะ แล้วเราจะทำยังไงกันล่ะ เราจะทำยังไงอะทุกคน ทำยังไงดี
เรามีเลเซอร์อยู่พอดี เดี๋ยวเราจะส่องเลเซอร์เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ แค่นี้เราก็จะได้กลับบ้านแล้ว เริ่มเลยค่ะ 3 2 1 สาเหตุที่เลเซอร์กระเจิงได้ในฝุ่นละออง นั่นก็เพราะว่าลำแสงของเลเซอร์ไปกระทบกับอนุภาคในอากาศอย่างฝุ่น แล้วสะท้อนแสงกลับมาที่ตาเราทำให้เราเห็นเป็นลำแสงนั่นเอง
ถ้าไม่มีฝุ่นก็จะไม่เห็นแสงเลเซอร์เลยนะ แต่จะเห็นแค่จุดตกกระทบเท่านั้น
เพียงเท่านี้เราก็สามารถเอาชีวิตรอดจากแผ่นดินไหวด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์แล้วค่ะ
นั่นนั่นนั่นเหมือนมีคนมาช่วยเราแล้ว งั้นพวกเราขอลาไปก่อนนะคะ
จุดประกายความคิด
พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี
สู่วิถีแห่งนวัตกรรม ขอบคุณค่ะ